บ้าง นี่เองก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญ โดยเฉพาะการให้ความสำคัญและก็การผลักดันกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ค่ะ รัฐบาลชุดนี้บอกว่า เอส เอ็ม อี ต้องมีการนำเอานวัตกรรมมาต่อยอด ผู้ประกอบการขนาดเล็กก็ช่วยเช่นเดียวกัน เพราะมีส่วนสำคัญอย่างมากในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในยุค สี่จุดศูนย์ แต่จะปรับแผนอย่างไรเพื่อรองรับในเวทีโลกค่ะ วันนี้มีอีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจ โดยมีการเสนอนะคะว่าจริงๆแล้วแทนที่เราจะนำสินค้าและบริการส่งไปขายอย่างประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะในกลุ่มของเมียนมา ลาว เวียดนาม แล้วก็กัมพูชา เปลี่ยนใหม่ มาสร้างแนวคิดธุรกิจ มาขยายงานจากแผนธุรกิจในกระดาษให้มันเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถนำไปเสนอขายได้ นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นจะน่าสนใจขนาดไหน ให้คุณผู้ชมไปติดตามจากรายงานของทีมข่าวเศรษฐกิจกันเลยค่ะ
นี่คือกลุ่มนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไทยที่มีสินค้าวางจำหน่ายอยู่ในตลาดเมืองไทย มีประสบการณ์ มีโรงงาน และมีลูกค้าอยู่ในมือ แต่วันนี้พวกเขามารวมตัวกันเพื่อเรียนรู้การทำแผนธุรกิจที่เรียกว่า Business Model Canvas หรือการใส่กลยุทธ์ธุรกิจไว้ในกระดาษแผ่นเดียว แผนธุรกิจนี้ร่วมจัดโดยสถาบันพัฒนา เอส เอ็ม อี และศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทุกคนในห้องนี้มีเป้าหมายว่าจะออกไปค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้าน ความสำเร็จจากรุ่นพี่ที่เข้าไปบุกเบิกตลาดค้าปลีกในเมียนมา จนกลายเป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้าไทยในย่างกุ้ง อย่างศูนย์การค้าไทยทาวน์เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ตอกย้ำว่าหาก เอส เอ็ม อี รุ่นใหม่มีสินค้าที่ดีกว่าเดิม แปลกใหม่กว่าเดิม สินค้าของพวกเขายังมีที่ว่างให้วางจำหน่าย และจะไปได้ไกลถ้ามีแผนธุรกิจในมือด้วย ไม่ได้ขายของเพียงอย่างเดียวเหมือนเดิม
นะครับแล้วสินค้าที่กำลังมาแรงตอนนี้เลยอันดับหนึ่งก็คือพวกของกินของใช้อุปโภคบริโภคทั้งหลายนะฮะนอกเหนือจากที่เป็นพวกพื้นฐานอย่างผงซักฟอกหรือสบู่นะครับพวก snack เนี่ยขายดีมากเพราะพฤติกรรมคนพม่าเขาชอบกินเล่นพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นอันดับสองจริงก็คือพวกของสินค้าแฟชั่น สินค้าเครื่องสำอางนะครับซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่สินค้าจากจีนจะเข้ามาตรงนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับในเรื่องของสินค้าแฟชั่นนะครับแล้วก็อันดับสามก็จะเป็นพวกสินค้าเชิงเรื่องของเอ่อการก่อสร้างเครื่องจักรแล้วก็สินค้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ก็ติดต่อได้เลยนะครับที่ทางบริษัทของเราทางไทยทาวน์นะครับทางทูเคเตอร์แล้วหรือติดต่อทางที่ผมนะครับแล้วเราก็จะดูว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยที่มันน่าสนใจและมันไปได้เราก็พร้อมจะเป็น distributor จำหน่ายให้ในพม่า
เมื่อลงมือทำแผนธุรกิจและทำการตลาดในไทยจนแข็งแกร่งแล้ว เอส เอ็ม อี ไทยในสาขาผลิตภัณฑ์อาหาร แบรนด์อร่อยจัง ก็วางแผนไปขายในตลาดเพื่อนบ้าน กลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี
คือเรามีโมเดลของแฟรนไชส์นะตัวนี้เป็นแฟรนไชส์ที่เราเข้ารอบสตาร์ทอัพนะฮะเป็นแฟรนไชส์ที่ขายข้าวกะเพราไข่เจียวนะครับเข้ารอบสตาร์ทอัพด้วยโมเดลของเป็นรถที่เป็นโมเดลของ รถโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างแบบว่าใช้วิศวกรรมหุ่นยนต์สร้างนะครับแล้วก็มีกระทะเจียวไข่แบบอัตโนมัตินะครับ
การสอนแผนธุรกิจในครั้งนี้มีความพิเศษมากกว่าทุกปี เพราะมีการสอนให้ขยายธุรกิจ รับกลยุทธ์ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ โดยใช้เทคโนโลยีบวกกับแนวคิดใหม่ ดังนั้น เอส เอ็ม อี ไทยจะไม่คิดเพียงแค่เอาสินค้าไปขาย แต่กำลังพัฒนาแผนธุรกิจบนกระดาษ ให้เป็นแพลตฟอร์มธุรกิจใหม่ ที่เน้นการบริหารจัดการ ผ่านเครื่องมือทางเทคโนโลยี
โลกของการพัฒนาธุรกิจวันนี้ ไม่ได้ขายสินค้าแล้วนะ สินค้าตัวหนึ่งเชื่อมกับแอป เชื่อมกับแพลตฟอร์มตัวอื่นแปลว่าคุณขายของอะไรได้ตั้งเยอะแยะ นี่คือวิธีคิดที่ทางเราเองพยายามที่จะตอบ โมเดลใหม่ๆ
นับจากนี้ไป แม้แต่การผลิตสินค้าออกไปจำหน่าย ก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีทำ โดยหันมาใช้เทคโนโลยีอย่างจริงจัง และวางแผนธุรกิจ ให้พร้อมเพื่อรับมือกับโลกแห่งการค้าใหม่ ที่กำลังเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สู่ยุทธศาสตร์ สี่จุดศูนย์
นั่นคือแนวคิดทางธุรกิจจะทำอย่างไรให้ธุรกิจของเราสามารถโตแล้วก็ขยายลายออกไปได้ในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ค่ะ ส่วนจะทำ